คุยโขมงบ่าย 3 โมง
เย็นนี้รู้กู้ภาพงานเลี้ยงบ้านกำนันนกได้แล้วหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เหลืออีกหนึ่งเดินหน้าสอบปากคำผู้อยู่ในงานเลี้ยง รัฐบาลให้เลือกเงินเดือนข้าราชการขอรับเดือนละสองรอบหรือรับเต็มเดือนรอบเดียวพบกับสุวิทย์สุทธิประภานิรชาลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่าย 3 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เงินนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคุณเรชาแต่กิเลสตัณหาก็เป็นเรื่องใหญ่เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
วันนี้จะได้เห็นภาพนะครับ อดีตสวแล้วก็นักการเมือง ผู้สมัครสสจังหวัดสระบุรีนะครับที่ต้องเดินพบพนักงานสอบสวนนะครับ เพราะว่ากินเด็กนะครับนี่นะ
โอ้โหแล้วเด็กอายุสิบห้าเองอะค่ะ
เออครับนี่นะ เงินครับวันนี้ ทำให้คนต้องตายครับ รวมทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่พ้นครับตำแหน่งใหญ่มากครับ นี่นะเป็นเลขารองเจ้าคณะจังหวัด ปรากฏว่าตัดสินใจนะครับ ลาโลก
อืม
ด้วยการเป็นหนี้สินเยอะว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะวันนี้ก็วนเวียนกันอยู่ที่เรื่องพระตำรวจนักการเมืองประมาณนี้นั่นแหละค่ะแล้วก็ข้าราชการแล้วก็เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้ฝนฟ้าก็อาจจะตกไปบ้างนะคะหรือว่าอากาศเป็นยังไงมีความเห็นเกี่ยวกับข่าวยังไงพูดคุยกันได้ผ่าน
อื มครับ อืม เออครับ อืม อืมครับ
Facebook เก้า MCOT ของเราค่ะ
บ้านกำนันนกนะครับ ตกลงแล้วตามที่พาดหัวข่าวเอาไว้บอกว่าเซิร์ฟเวอร์กู้ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวหลังจากที่ว่าทิ้งน้ำไปแล้วสองตัวครับ กู้ได้หนึ่งตัวนี้วิธีการนะครับอันที่สองเนี่ยครับจะกู้ทันได้ไงบ้างแล้วก็หลักฐานนะครับมันจะเชื่อมโยงกับอันที่หนึ่งที่สองอย่างไรบ้างต้องอาศัยเทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย ปรากฏว่าวันนี้ครับภาพที่เห็นบอกว่ารุมกันอยู่ตรงนี้ท่านผู้อำนวยการ นิติวิทยาศาสตร์นะครับพร้อมกับทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ซี ไอ บี ที่เห็นอยู่บริเวณด้านหลังนี่นะนำเซิร์ฟเวอร์นะครับไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับไปดูหลังจากที่ว่าไม่กู้สำเร็จแล้วนะครับได้หนึ่งตัวนี่นะหนึ่งตัวที่ว่านี้อ้าวมีอะไรบ้างนะครับอดใจรอนะฮะแล้วก็มีข้อมูลเปิดเผยออกมาแล้วครับบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ว่านี้ จับภาพนะครับบ้านที่เกิดเหตุวันที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดอยู่ทั้งหมดนะครับสิบห้าตัวด้วยกัน ปรากฏว่าสิบห้าตัวเนี่ยส่องทุ่งที่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับสิบสามตัว แล้วสองตัวนะครับส่องบริเวณข้างนอกนี่นะอันนี้เป็นข้อมูลหลักฐานเบื้องต้นบอกว่าทันทีที่เสียงปืนดังเปรี้ยงขึ้นนะครับ กล้องสองตัวนี้ครับจับภาพได้ว่ามีคนวิ่งกระเจิงหนีไปอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เซิร์ฟเวอร์ตัวที่หนึ่งนะครับแต่เซิร์ฟเวอร์ตัวที่สองต้องทำยังไงครับเนื่องจากว่ามันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับจะต้องมีการทำนะครับโดยใช้แบบว่าโคลนนิ่งไฟล์ภาพ ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์สมบูรณ์ก่อนนะครับคาดว่าวันนี้ต้องเร่งวันต้องเร่งคืนนะครับให้จบในเย็นนี้เพราะว่าพลเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับบิ๊กโจ๊กก็จะได้เดินทางนะครับไปดูเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับว่ากู้ได้แล้วนี่นะมันมีภาพอะไรนะครับที่จะเปิดเผยได้บ้าง ซึ่งท่านบิ๊กโจ๊กนะครับก็บอกเลยบอกว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาใจ อะไรที่เปิดได้ก็จะเปิดให้ดูครับอะไรที่บอกว่ามันเป็นความลับมันเปิดไม่ได้ก็ต้องขอสงวนไว้แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนสนใจมากที่สุดนะครับก็คือว่าเอาไว้ก่อนเลยตกลงใครเป็นมือปืนกันแน่นี่นะนายนองหรือกำนันนกนะครับอันที่สองครับ ตำรวจที่บอกว่าควบคุมตัวนะครับมือปืนได้เรียบร้อยปล่อยไปเนี่ยเป็นใครบ้าง บุคคลใดยืนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับยืนอยู่ตรงนี้ไหนบ้าง บิ๊กโจ๊กท่านก็บอกนะครับบอกว่าจะต้องมีการเปิดเผยให้ดูเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนนะครับตั้งข้อสังเกตแล้วก็ค้านสายตาคนทั้งประเทศรวมทั้งนะครับตำรวจที่ว่าแตกกระเจิงไปนั้นไปไหนอย่างไรนะครับทั้งหมดนี้ วันนี้นะครับท่านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านก็จะเดินทางไปที่ภาคเจ็ดนครปฐมอีกนะครับก็จะมีการแถลงข่าวด้วยเพราะฉะนั้นเย็นๆนี้นะครับอดใจรอดูนะครับว่าที่มาเปิดมาบางส่วนนั้นจะมีภาพอะไรบ้างครับ
อืมว่ากันว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ชัดเจน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะเดี๋ยวคงจะได้เห็นแล้วค่ะ
อืมครับ
หลายคนให้ปากคำไปแล้ว มีตำรวจตั้ง
เออ
ยี่สิบ กว่านายอยู่ในงาน
อืม
จริงๆเนี่ยก็คงจะให้ปากคำไปในทิศทางเดียวกันใครให้ปากคำอะไรก็เซ็นไว้เรียบร้อยนะคะ
ครับ อืม
ถ้าเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้ว
อืมครับ
ไม่ตรงกับที่ให้การไว้ก็เท่ากับว่าให้การเท็จทั้งหมดนะคะโดนอีกค่ะ
เออ ยังไง อื มครับ
แต่น่าจะตรงแหละ เพราะว่าตอนนี้ทางด้านบิ๊กโจ๊กมั่นใจในพยานหลักฐาน
อืม
ใครไม่ตรงก็โดนเช็คบิลเหมือนกันค่ะ หนึ่งในคนที่เห็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ทั้งตำรวจและที่ไม่ใช่ของคนของกำนันนกก็คือนักดนตรีค่ะ
อืม ครับ เออ
นักดนตรีเขาบอกเขาเห็นเลยว่าใครยิง
อืม ครับ
ตอนนี้ทางด้านตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ในฐานะพยานนะคะ ก็พยายามจะสอบถามว่าเห็นอะไรยังไงบ้างทางพ่อของนักดนตรีบอกว่าผมเก็บดนตรีเก็บเครื่องอะไรต่างๆไม่เห็น
อืม ครับ
แต่นักร้องนะบอกว่าเห็นชัดเลยว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นหันไปโอ้โหก็เห็นเหตุการณ์เต็มๆแล้วค่ะเรื่องนี้ท่านที่อยู่ในการดูแลควบคุมทั้งหมดนะคะ
อืมครับ
ทั้งชุดสอบสวน ทั้งในเรื่องของการสอบสวนข้อมูลต่างๆ ทั้งพยานหลักฐานและพยานบุคคลค่ะ ก็ได้รวบรวมไว้ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด ค่ะ ชุดสืบสวนสอบสวนคดียิงกำนันนกก็ได้เชิญตรูเชิญตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำทั้งหมดเลยนะคะ
อื ม ครับ
ว่าในงานวันเกิดมีใครบ้างล่าสุด ก็เป็นนักดนตรีอย่างที่บอกไปค่ะ
อ๋อ
โดยที่บอกว่าเห็นนะเห็นทุกอย่างเลย แต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ
อืมครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะเสียรูปคดีค่ะ นอกจากนั้นก็ยังเชิญตำรวจมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่ยังต้องเชิญกันอยู่ก็เพราะว่ามีตำรวจมาเพิ่มทุกวันเลยค่ะตอนแรกว่ายี่สิบเอ็ด
เออ อืมครับใช่ครับ
แล้วก็มาเป็นยี่สิบหก
<clears throat>
ยี่สิบแปด นะคะ สอบกันต่อไปค่ะ ถ้าเกิดจะให้ปากคำอะไรก็ต้องให้ตรงกับความเป็นจริงแล้วนะคะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์กำลังจะถูกเปิด
อืม
แต่เมื่อวาน สิบห้า จุดที่ไปค้นกันมาก็มีหลักฐานเพิ่มเติมมาอีกค่ะเดี๋ยวจะดูว่า
เออ ครับ นะ อ๋อ
จะไปขยายผลอะไรได้อีก
โอ
เส้นทาง้ทางการเงินก็สำคัญมากงานนี้
ครับอ้าวใช่ครับคุณเดชาต่อยอดไปเลยครับภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นปฏิบัติการ
อืม
สิบห้า จุดนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับสนธิกำลังไปตรวจค้นทั้งหมดนะครับเพื่อไปหาหลักฐานเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นหลักฐานนะครับตัวบุคคลหรือพยานเออหรือหลักฐานนะครับอย่างอื่นด้วยอิเล็กทรอนิกส์เอกสารต่างๆนะครับหาความเชื่อมโยงแม้กระทั่งรถรานี่ครับเห็นภาพไปแล้วแต่ปรากฏว่ามีต้องสงสัยครับ
อืม
จากปฏิบัติการ สิบห้า จุดเมื่อวานนี้นำมาสู่วันนี้อีกครับ ตำรวจสอบสวนกลางนะครับโดยกองปราบและร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับไปตรวจสอบเนี่ยนะพื้นที่เป้าหมายน่าสงสัยครับเป็นบริษัทกฎหมายและก็บัญชีแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองถามว่า ไป สำนักงานนะครับที่ว่าทำกฎหมายและก็บัญชีที่ว่านี้มันมีหลักฐานอะไรครับเขาสงสัยนะครับว่าเป็นบริษัทที่ทำบัญชีให้กับกำนันนกเพราะฉะนั้นนะครับกำนันนกก็ถือว่าเป็นตัวละครเอกนะครับในเรื่องนี้ว่าบริษัทนะครับที่ทำกฎหมายแล้วก็บัญชีที่ว่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีการทำอะไรกันแล้วแต่ไม่ชอบมาพากล เพราะฉะนั้นนี่เป็นการขยายผลต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานมาสู่วันนี้แต่วันนี้จะจบลงหรือไม่อย่างไรหรือพรุ่งนี้มะรืนนี้ต่ออย่ากระพริบตานะครับเพราะว่าข่าวนี้ข่าวใหญ่ที่พี่น้องประชาชนสนใจทั้งประเทศเพราะอะไรครับเพราะว่าเงินมันจำนวนมหาศาลจริงๆนะคุณเดชานี่นะ
อืมยิ่งค้นยิ่งเยอะยิ่งค้นยิ่งเจอนะคะณตอนนี้เนี่ยดูว่ากำนันนกกับพวกหรือว่าตั้งแต่ผู้ใหญ่โยชน์
อืมครับ อืมครับ อืม ครับ
ทำงานกันมาปีห้าสี่เนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณพ่อ อืมครับ
จนถึงวันนี้ประมูลงานกันได้กว่าเจ็ดพัน
เออ
ล้านบาท
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ครับ
แล้วประมูลกันยังไงล่ะ ถูกกฎหมายหรือเปล่า มีการหัวประมูลหรือไม่
อืม ครับ
เรื่องนี้เป็นคำถามของสังคมค่ะเพราะว่ายิ่งขุดยิ่งพบพิรุธนะคะ
เออ
ตอนนี้ทางกองหัวประมูลดี
อืม ครับ
เอส ไอ ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ ลงไปดูคดีหัวประมูลของกำนันนกว่าที่ประมูลกันมาทุกครั้งเลย
อืม
มีการประมูลปุ๊บเปิดปั๊บไม่ว่าจะเป็น
อา
e-bidding หรือว่าประมูลกันตั้งแต่สมัยเก่า
อืมครับ
ก็มีการซื้อซองกันเยอะค่ะ ซื้อกันที หกสิบ เจ็ดสิบห้าสิบ
อา
บริษัท แต่พอถึงประมูลจริงๆ มีอยู่ สองสาม บริษัทเท่านั้น
อืมครับ
ที่มาเสนอราคาและ สอง บริษัทของกำนันนกเนี่ยสร้างมาเพื่ออะไร ทำไมไม่มีบริษัทเดียว
เออ
หรือ สอง บริษัทตั้งมาเพื่อที่จะประมูลแข่งกันเองหรือไม่
อืม ครับ
ถ้าอย่างนั้นถือว่าเป็นการหัวประมูลหรือเปล่านะคะ
เออ
เพราะว่า ห้าสิบแปด บริษัทที่มีการประมูลแข่งกับกำนันนก
อืมครับ
มาซื้อซองจริงค่ะ แต่พอถึงวันประมูล เอ๊ะ
มาไม่มา
ทำไมไม่มา แล้วคุณสุวิทย์คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเคยประมูลอะไรเนี่ยจะทราบว่าซองมันไม่ใช่ถูกๆนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
ไม่ใช่ซองเปล่าติดสแตมป์ไปส่งจดหมายแบบนี้ไม่ใช่ ซองประมูลนี่ถ้าไม่อยากจะมีการประมูลหรือไม่แข่งราคาจริงๆ
อื มครับ
บริษัทเล็กทำไม่ไหวจริงๆ ก็ไม่น่าจะมาซื้อค่ะหลายพันบาทอยู่พอถึงเวลาเอ้าหายไปหมด
อ๋อ
หรือว่าบริษัทเหล่านี้จะซื้อซองเพื่อที่จะเป็นตัวหลอกเฉยๆ พอถึงเวลาก็อาจจะรับเงินไปหรือเป็นนอมินีมาซื้อซองก็ไม่รู้
อื ม ครับ
เพราะฉะนั้น กองหัวประมูลมีการเชี่ยวชาญอยู่แล้วนี่เรื่องของการตรวจสอบว่าหัวหรือไม่หัวค่ะ ลงพื้นที่ไปเลยนะคะโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษ เขาบอกว่าไปกันแล้วค่ะ โดยร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสายค่ะผู้กำกับ หรือว่าผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐ
อืม ครับ
หรือว่ากองหัวประมูลแถลงออกมาเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีพิรุธแน่นอนค่ะ
อืมครับ
ตั้งแต่ปี ห้าสี่ จนถึงปัจจุบันรวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่
เออ
โครงการ ไม่ใช่ล้านนะคะ นี่โครงการโครงการบางโครงการเนี่ย
อืมครับ
สองร้อย สามร้อย ล้านค่ะ รวมแล้วเป็นเงิน เจ็ดพัน ล้านบาท
เออ
บริษัทที่มีรายชื่อและเป็นของกำนันนกมี สอง บริษัทเองค่ะ
อืมครับ
ทำไมต้องมีสอง
เออ
หรือว่าจะประมูลแข่งกันเองอย่างที่ดิฉันเรียนไปนะคะ อันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยเฉยๆ
อา
บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์กับบริษัทปรวีกนกค่ะ
อื ม ครับ
เป็นเจ้าของเดียวกัน เจ้าของเดียวกับของกำนันนกทั้งหมดนะคะสองบริษัทนี้ประมูลโครงการหลายโครงการ
เออ อื ม
แต่ตอนนี้ ดีเอสไอโดยกองหัวประมูลเลือกมา
เออครับ
ยี่สิบ โครงการค่ะ แบ่งเป็นของปพัฒนารุ่งโรจน์
เออๆ
สิบแปด โครงการ แล้วก็ปรวีกนก สอง โครงการ เพื่อจะเอามาตรวจสอบ เพราะว่า
อืมครับ
ยี่สิบโครงการนี้เป็นโครงการที่มีมูลค่ามากกว่า สามสิบ ล้านบาท และน่าสงสัยทั้งสิ้น
เออ
อย่างที่บอกไปขุดก็เจอแล้วค่ะยี่สิบโครงการขนาดนี้
อืมครับ
สุ่มตรวจกันแบบนี้ก็คงจะต้องเจออะไรกันบ้างนะคะ
อืม
เพราะว่านี่อย่างโครงการก่อสร้างนี้ทางหลวงหมายเลข
อืม ครับ
สามเจ็ดห้า นะคะ ที่อำเภอดอนตูม ถึงอำเภอลำลูกบัว ตำบลลำลูกบัว ระยะทาง เก้า กิโลเมตร ประกวดราคาแบบ e-bidding ค่ะ บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ชนะไปสองร้อยเก้าสิบแปด
อืมครับ ฟันไปเท่าไรครับ โอ
ล้านบาทนะคะ
้
นี่ก็เสร็จไปแล้วด้วย เดี๋ยวไปดูว่า
อืม ครับ
แสดงว่ามีการประมูลกันเป็นยังไง แล้วก็มีพิรุธอะไรหรือไม่ ส่วนอีกโครงการหนึ่งค่ะ
อืม
เป็นโครงการจ้างสร้างทางหลวงหมายเลข
อื
สามเจ็ดห้า
มครับ
ลำลูกบัวเหมือนเดิมนะคะ เป็นของปอพัฒนารุ่งโรจน์อีก
เออ
สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ระยะเวลาก่อสร้างเกือบ สอง ปีนะคะ ตรงนี้คือย้ำเลยนะคะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น e-bidding หรือว่าการประมูลแบบสมัยเก่า ก็ต้องดูให้หมดว่ามีการหัวหรือไม่ เดี๋ยวสอบพยานกันค่ะ
อืม ครับ อ๋อ
ข้อมูลจาก ดี เอส ไอ ก็ตรวจสอบไปก็ยิ่งไปถึงคนใหญ่คนโตค่ะ ล่าสุด อบจ.นครปฐมที่ไปเลี้ยงงานวันเกิดของกำนันนกนั้น
อืม ครับ เออ
มีส่วนในการหัวประมูลหรือไม่
อ้าว
ทางอบจ.ก็ออกมาแถลงแล้วค่ะว่าไปดูดีๆ เงื่อนเวลาหรือว่าไทม์ไลน์ที่ผมมาทำงานนั้น
อืม ครับ
ผมเข้ามาทำงานปี หกสี่
เออ
ปี หกสี่ เนี่ยบริษัทกำนันนกประมูลงานน้อยมากนะคะประมูลไปก็ไม่ถึง
อืม
หนึ่งพัน ล้าน เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับผมอ่ะท่านก็ว่าอย่างนั้นนะคะแต่ยังไง
อื มครับ
ทางด้านหลักฐานแล้วก็พยานบุคคลการตรวจสอบนั้นทำได้คุณสวิทย์เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อไปเพราะเรื่องนี้ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็ไม่ยอมปปชปปงปปทก็ลงพื้นที่ไปแล้วหวังว่า
เออ อา เออครับ โอ้ เออ ครับ
จะเคลียร์กันได้จริงๆเนาะคุณสุวิทย์ว่าได้ไหมถอนถอนรากถอนโคนแบบเนี้ย
อื ม โอ้โฮ ถ้าเอาจริงเอาจังนะครับ มันก็ต้องได้คุณปรีชานะครับ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อยู่หรอก
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าเงินจำนวนมหาศาล เจ็ดพัน กว่าล้านที่ว่านี้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่า นี่นะบริษัทที่ประมูลได้เป็นบริษัทเอกชนก็จริงแต่เป็นเงินของหลวงคือเงินภาษีของพวกเราทั้งหมดในคุณอาจารย์นี่นะ
ค่ะ
ภาษีที่ว่านี้เออเงินที่ว่านี้ครับเงินหลวงทั้งหมดนี่นะมันใครละเกี่ยวข้องครับมันตัวละครก็คือว่าข้าราชการนั่นแหละคุณอาจารย์นี่นะ
อืม
ตกลงจะเป็นยังไงต่อนะครับไม่ทราบได้แต่เงินข้าราชการที่ว่าจะจ่าย สองครั้งต่อเดือนโอ้โหมีคนไม่เห็นด้วยก็เยอะแต่มีคนสนับสนุนก็แยะอ้าวเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเหตุผลจากนายกรวมทั้งข่าวอื่นด้วยครับ
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง
อายุน้อยที่ว่านี่คือลูกช้าง
อ๋อ น่ารัก
ลูกช้างเพศเมียนะครับอายุประมาณสักสองเดือนปรากฏว่าหลงกับฝูงครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้อนมาโอ้ยเดินน่ารักมากนะครับเนี่ยนะอยู่ในพื้นที่บ้านเทพมีชัยหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองเดินอำเภอบุ้งคล้าจังหวัดบึงกาฬนะครับที่ท่านนายอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับเดินทางไป
โอ้ ย
ไปดูนะครับแล้วก็เดินตามเจ้าหน้าที่นี่ครับรูปร่างผอมไหมครับผอมนะเพราะอะไรครับเพราะว่าหลงฝูงครับจากโขลงพ่อช้างแม่ช้างมาเหลือแต่ตัวเดียวอย่างนี้เจ้าหน้าที่เขาไปพบเนี่ยโอ้เป็นยังไงบ้างครับปรากฏว่า ลูกช้างตัวนี้อายุสอง สองเดือนนะครับไม่สบายครับไม่สบายคือท้องเสียพอท้องเสียนะครับพ่อแม่ก็อ้าวไปไม่ทันพ่อแม่แล้วก็เดินตุ๊ตัดตุ๊เตะนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยพาเดินมาแล้วเอาขึ้นรถปิกอัพครับเอาขึ้นรถปิกอัพนะครับเพื่อมาดูแลรักษาอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวอำเภอบุ้งคล้านี่นะ ไปถ่ายท้องท้องเสียที่ว่านี่ให้อะไรครับให้น้ำเกลือไปให้แคลเซียมนะครับเก็บตัวอย่างมูลออกมาแล้วก็เก็บตัวอย่างเลือดนี่นะคาดว่าจะดูแลได้ว่าอย่างนั้นนะเนื่องจากว่ายังดูสดชื่นอยู่แต่ปัญหาพอดูได้นะครับเสร็จปั๊บนี่นะเนื่องจากว่าอายุยังสองเดือนครับเอาแล้วพ่อแม่ไปไหนอ่ะไม่รู้เพราะฉะนั้นคนจะต้องตามหาฝูงพ่อแม่
หลง เออ
แล้วตัวน้อยนี่หายแล้วก็ต้องกลับไปส่งพ่อแม่
อืม
โอ้ยพอถึงพ่อแม่ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างกระเจิงกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ครับนี่นะคนกับช้างก็ช่วยเหลือกันน่ารักน่ารักนี่นะอ่ะอืม
ต้องไปหานมช้างให้กินอีกอะ
เออครับ
เออ ไม่รู้จะมีเปล่า
ไม่มีอ่ะเออ
ที่สวนนงนุชมี
เอาเหลืออ๋อเออใช่ใช่อืม
อา เดี๋ยวลองดูค่ะก็หวังว่าน้องจะหายเร็ว ๆแล้วกันนะคะอาการท้องเสียท้องเดินเนี่ย
เออ ครับอืม
ไปดูเรื่องของข้าราชการเมื่อวาน
เออข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ครับอืม
คุณสุวิทย์เป็นข่าวใหญ่เลย พอมีข่าวบอกว่าแบ่งจ่ายให้สอง
เออ
รอบเนี่ย
ครับ
feedback ออกมา ผลสะท้อนบางคนก็ด่านะเอาตรงๆ
เออ อื
บางคนก็บอกว่าคิดได้ยังไงอะ
มครับ ก็เป็นอันว่านะครับข่าวนี้ที่คุณนิชาเกริ่นนำนะครับเอางี้ ทวิตเตอร์ประเทศไทยเมื่อวานนี้เรื่องของเงินเดือนข้าราชการแบ่งเป็นสองครั้ง
อืม
อันดับหนึ่งคุณเดชา
อ่าถกเถียงกันค่ะไปถามท่านนายกดีกว่าว่าท่านคิดได้อย่างไรนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะค่ะ
อืมครับ อา ครับเห็นไหม อืม
มีคำถามเยอะ ท่านนายกก็บอกว่าก็เป็นโปรโมชั่นถือว่าถ้าชอบก็รับไปรับไปสองรอบต่อเดือน
อา ครับ เออ
ถ้าไม่ชอบก็เอาเหมือนเดิมแล้วกันจ่ายมันรอบเดียวนั่นแหละ
เออครับ
เลือกโปรได้ค่ะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางด้านคุณเศรษฐาจะต้องตอบคำถามนะคะว่าเรื่องของกระแสเงินสดของรัฐบาลหลายคนมีการตั้งคำถามว่าจะถังแตกหรือเปล่าถึงได้ให้จ่ายเงินเดือนสองรอบท่านก็บอกว่าไม่ใช่หรอกเอาจริงๆแล้วจ่ายเร็วขึ้นนะ
เออ อืม ครับ เออ ท่านว่า อื ม
คือแทนที่จะรับสิ้นเดือนก็จะมีรอบวันที่สิบห้ารอบหนึ่งเนาะออกมาลอตเตอรี่เลยอ่ะคุณสุวิทย์แล้วหลังจากนั้นก็จ่ายอีกรอบหนึ่งเรื่องนี้ผมเข้าใจนะถือว่าเป็นทางเลือกใหม่พอ feedback ออกมาว่าบางคนก็ด่าบางคนก็ชอบก็รับได้ค่ะแล้วบางคนก็ถามว่า
อา เออครับ อืม อืมครับ
ท่านทำการศึกษามาก่อนหรือเปล่าหรือว่าไปพูดคุยกับใครใครบอกท่านว่าเขาอยากได้สองรอบท่านก็บอกว่ามีการพูดคุยมีการหาข้อหาข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วว่าข้าราชการหลายท่านเลยเนี่ยอยากจะได้เงินเดือนสองครั้งเพื่อที่จะได้ให้ชักหน้าให้มันถึงหลังสิ้นเดือนมันจะได้ไม่ร้อนเงินกันมากนะคะแล้วเรื่องหนี้สินของข้าราชการบางคนก็บอกว่าเป็นหนี้ตั้งเยอะถ้าเกิดสองรอบอาจจะไม่พอใช้ทั้งสองรอบเลยก็ว่าได้
เออ อืม ครับ เออ อื มครับ อ๋อ
เรื่องนี้ท่านบอกว่าไม่ยากหรอกเดี๋ยวไปพูดคุยกับทางด้านเจ้าหนี้เพราะเขาแค่อยากได้หนี้คืนค่ะจะจ่ายเมื่อไหร่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกันอีกทีนะคะส่วนกรมบัญชีกลาง
อื มครับ
จะมีความยุ่งยากในการจัดทำการจ่ายเงินเดือนสองรอบหรือไม่ทางด้านกรมบัญชีกลางก็มีการออกมาแถลงแล้วนะคะว่ามันก็ยุ่งยากกว่าเดิมแต่ก็เป็นเรื่องที่บริหารจัดการได้ค่ะเพราะว่า
เออ เอ๊ ย ครับ โอ
มันยังไม่ได้เริ่มเลยเนาะอีกนานกว่าจะเริ่มค่ะรอดู
้ เออใช่ เออครับ
ก็ถือว่าเป็นการเลือกโปรของข้าราชการเกือบสองสองล้านคนนะคะเลือกได้อยากได้ตอนไหนถ้าเป็นคุณสุวิทย์อยากได้รอบไหนอะรอบเดียวหรือสองรอบ
เออ เลือกเอา อ๋อ ครับ เออครับนี่นะขอประทานโทษนะครับผมก็เคยทำงานเอกชนมาก่อนนะครับผมก็เงินเดือนออกสองครั้ง
ค่ะ เออ
นะครับก็เลือกนี่ผมว่าดีครับมันเป็นการฝึกวินัยบริหารจัดการเงินตนเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังเหลือเก็บด้วยนะครับแล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยก็ขอประทานโทษนะครับอันนี้เอาผมเป็นตัวผมเป็นเรื่องของอุทาหรณ์ให้กับตัวเองนะครับอย่างนั้นดีกว่านี่นะ
ค่ะ อืม
แต่ข้าราชการบอกว่าโอ้เงินเดือนน้อยอยู่แล้วนะครับต้นเดือนนี่ถูกหักหมดเลยเงี้ยทำไงเหลือนิดเดียว
ใช่ อาจจะหนี้เยอะบางท่าน
โอ้อาจจะมีปัญหาเลือกครับเลือกครับเป็นสองทางนี่นะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับไปหาความสุขให้กับตนเองบ้างดีกว่า
อื้อหือชวนไปหาความสุขอย่างนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อืมครับ <chuckles>
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์